2 เอก 1 โทไหนเสาเอกนี่เสาเอก นี่เสาโท ทำไม3 เอก ไม่บอกว่า2 เอกกับ1โท อันนี้เสาเอกอันนี้เอกชุมพรอันนี้เสาโท
เออ
เสาเอกเพิ่งชกไปนะครับล่าสุดชกไว้กับ
กุมารดอย
กุมารดอย
ครับ
ครั้งที่เท่าไหร่เนี่ยกุมารดอยเนี่ย
เจอกัน4 ครั้งแล้วครับ
4 ครั้งครั้งแร
ชนะครับ
กชนะครั้งที่2
ชนะแต่ครับ
ที่ตะวันนาปะ
ตะวันนา
วันนั้นโดนนับก่อน
ครับ
แล้วครั้งที่3ก็มาที่
รังสิตครับ
แล้วครั้งที่
เสมอเสมอแล้วก็ในตีต่อยอยู่นี่ครับบุรีรัมย์ล่าสุด
4 บุรีรัมย์ก็คงไม่ได้ต่อยกันแล้วล่ะ <laughs> พอขาดไปแล้วแล้วกุมารดอยก็มา
ไม่รู้ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ มวยสากล
ชกมวยสากลแล้ว
ครับ
นะครับผมไฟต่อไปเจอใครรายการขึ้นยัง
ขึ้นแล้วครับวันที่3ครับเจอกับเพชรเพลิน
วันที่3เจอกับเพชรไพลินคู่นี้เคยประกบให้เจอกันไหม
เคยครับก็แต่งตัวใส่นวมเรียบร้อยแล้ว <laughs> แต่มันเคอร์ฟิวไม่ให้ต่อยกัน
เคอร์ฟิววันนั้นคู่รองไม่ได้ต่อยคู่เอกไม่ได้ต่อย
ครับ ใช่ครับ
ก็ได้ตังกลับบ้านค่าน้ำมันสัก 20,000 ได้ไหม
ก็ได้อยู่ครับ
ก็ได้อยู่ท้ายสุดก็ได้ชกกันจนได้
ครับ
3 ธันวาที่ไหนครับ
ที่รังสิตครับ
ที่รังสิตนะครับก็พิกัด
120 120ครับ
120พอดีเลยนะ 120พอดีเลย
ครับ
พิกัดนี้โอเคไหม
ก็โอเคครับก็โอเคนะครับ
พิกัดที่ชอบที่สุดเลยนะตอนคืนเท่าไหร่
ก็ได้หมดครับ19ก็ได้20ก็ได้ครับก็แล้วแต่
ก็ประมาณนี้
ก็ประมาณนี้ครับ
ฟอร์มช่วงหลังเรามีชนะแพ้ใครบ้างครับ
ก็มี เสมอกับกุมารดอยครับแล้วก็มาชนะปืนกลแล้วก็ชนะกุมารดอย
10 ฟอร์มหลัง9 ฟอร์มหลังไม่แพ้เลยป่ะหรือว่า
ก็ตั้งแต่ปีนั้นมาก็แพ้แค่รณชัยแค่ครั้งเดียว
แล้วหลังนั้นก็ไม่แพ้ใครอีกเลย
ก็ไม่แพ้ใครอีกเลยครับ
ล่าตอนไปใต้ก็ไปเตะปืนกล
ปืนกลครับ
แล้วก็มานี่ก็
ชนะกุมารดอยครับ
เอาเราบ้างเสาโทมาอยู่ค่ายอาจารย์สุรัตน์เป็นไงบ้าง
ครับ ก็โอเคครับ เหนื่อยครับ
เราเองนี่ออกสตาร์ทในสีเสื้อออัจฉริยะไปแล้วของเรานี่ยังเลยนะ
ใช่ครับ ก็ไฟนี้ไฟแรกครับ
ไฟนี้ไฟแรก
ครับผม
เจอกับ
ดิวเซนเล็กครับ
ดีเซลเล็กวันที่25ที่รังสิต
25ครับ ครับ ใช่ครับใช่
นะครับ ดีเซลเล็กนี่เคยเจอกันแล้ว
เคยแล้วครับครั้งหนึ่ง
ที่ราชดำเนิน
ใช่ครับ
วันนั้นเกมเป็นไงบ้างจำได้ไหม
จำได้ครับก็พลิกชนะมาครับ
เป็นไงบ้าง
ปลายยกสี่ครับ
วันนั้นเบียดมาตลอดนี้เหรอ
ก็เป็นรองไปเป็นรองเขาครับเพราะว่าช้ากว่าเขา ฝีมือช้ากว่าครับ อาศัยลูกแบบลูกอาศัยลูกเดินบี้อะไรเงี้ยครับ
แล้วก็พอหมดยก4เรากลับมาเป็นต่อไหม
ก็เป็นต่อใช่ก็เป็นต่อ
แสดงว่าได้ยก4
ใช่ครับ
แล้วยก5ก็คุมเกม
คุมเกมชนะครับ
เป็นไงบ้างเจอดีเซลเล็กเขามีอะไรน่ากลัวอันตรายยังไงบ้าง
ก็มีลูกเร็วครับก็ต่อยจุกจิกต่อยากครับต่อยากฝีมือต่อยาก
ถ้าเจอกันชั่วโมงนี้กับชั่วโมงนั้นน่ะกับชั่วโมงนี้ดูว่าเขาเป็นไงตอนนั้นเขาสดกว่าตอนนี้ไหม
ไม่ครับช่วงนั้นถามว่าน่ากลัวครับช่วงนี้ไม่เท่าไหร่ครับ
อ๋อตอนนั้นเขาจะสดกว่าตอนนี้นะ
ใช่ใช่ครับ
พิกัดเท่าไหร่ครับ
120ครับ
120ก็ถือว่า
โอเคโอเคโอเคครับ
โอเคไหม ทำทั้งหมดกี่โล120
โลครึ่ง2 โลนะ
โลเฮ้ย ใหญ่ไปดิ
ใช่ตอนแรกก็ขอ121ผมก็เลย ไปขอเขา120เขาว่าโอเค
120ก็ใหญ่ไปนะ
ใหญ่
ใช่ป่ะ
แต่ไงได้
น้ำ หนักปล่อยแล้วเท่าไหร่
57ครับ
แล้วเรา
เท่ากันครับ
อ๋อ57เท่ากันเลย
ครับผม
ชก120ใหญ่ไป แสดงว่าช่วงหลังเราก็ฟอร์มดีกว่าเขาหรือว่ายังไง
ใหญ่ ก็แพ้บ้างเสมอบ้าง ชนะบ้าง
สามฟอร์มหลังมีชนะใครบ้างมีแพ้ใครบ้าง
ก็มีเสมอซื่อสัตย์แล้วก็แพ้ปืนกลแล้วก็ชนะโมฮอคครับ
ปืนกลนี่ที่รังสิตโดนศอกป่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็มาชนะโมฮอค
ใช่ครับ
กังวลไหมตรงนี้ชกในเวทเขาหรือว่ายังไงเขาใหญ่ขึ้นมาหรือเปล่าหรือว่า
ใหญ่ขึ้นครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับกังวลอยู่ครับ
แล้วเขาได้ลาดเนินชกพิกัดเท่าไหร่
119ครับ
อ๋อก็ขึ้นมาแค่หนึ่งจะขยับมาปอนด์หนึ่งแต่เขาใหญ่ขึ้น
ปี กว่า ใหญ่ขึ้นครับ
โอ้ปีกว่าแล้วนะชกกันนานแล้วนะ
ใช่ครับ
ปล้ำกับใครบ้างครับอยู่นี่
ก็ป้องก็พวกไอ้ฤทธิเดชครับพวกน้องพวกไอ้เบลลิสอย่างเงี้ยครับเสาเอก
อ่าฮะ
แล้วก็เพชรบัญชัยอย่างเงี้ย
เป็นไงบ้าง อาจารย์เป็นไงบ้างโหดไหม
ก็โอเคครับก็โหดอยู่ครับ ก็ซ้อมหนักอยู่ครับ
เรามาอยู่นี่ได้กี่วันละ
อาทิตย์นึงครับ
อาทิตย์หนึ่งเท่าเราไหมเราเพิ่งมาทีหลังเสาโทจะมาก่อน
มาก่อนครับ
เพราะว่าเสาโทมีรายการ
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับเอาฝากแฟนมวยหน่อยสิ
ก็ฝากแฟนมวยช่วยเชียร์วันที่25นะครับก็ทำให้เต็มที่ครับ
ไฟแรกในสีเสื้ออจริยะ
ใช่ครับ
อัดฉีดล่วงหน้าพี่เล็กอะ
ก็ให้บอกน่าจะมีประมาณขั้นต่ำ50,000ครับ
ขั้นต่ำ50,000แล้วไฟล่าสุดบุรีรัมย์ได้อัดฉีดเท่าไหร่
ก็เยอะเลยครับ ก็รวมทั้งหมดก็เกือบ200,000ครับ
เกือบ200,000เลยเหรอ
ครับ
คนไหนที่มีลูกมีเมียแล้ว ทั้งคู่
ครับ
200,000ก็เอาไปมอบกับภรรยาแต่โดยดี
ครับ
แล้วเราปล้ำใครบ้างอยู่นี่
ก็เป้าพวกเพชรบัญชัยพวกบรรลือเดชนะครับก็ประมาณนี้ครับปั๊ม
อ่าฮะอาจารย์เป็นไงบ้าง
ก็โหดอยู่ครับ <laughs> โหดอยู่
อาจารย์ก็โหดอยู่ครับ เอาฝากแฟนมวยหน่อยเสาเอก
ก็ฝากติดตามสองเอ็นนะครับก็วันที่3เจอกับเพชรไพลินครับก็จะทำให้เต็มที่ครับผม
เสาเอกวันที่3ธันวานะครับแล้วก็เสาโทวันที่25พฤศจิกาประเดิมสีเสื้อออัจฉริยะไฟแรกด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวติดตามนะครับทั้งสองคนเลยทั้งเสาเอกเสาโทเนี่ยย้ายมาซ้อมที่ค่ายเดชรัตน์ของอาจารย์สุรัตน์เสงหล่อไปที่เรียบร้อยแล้วครับ ยังอยู่ที่ค่ายมวยเดชรัตน์นะครับอาจารย์ชูชาติหลวงพลหรือว่าชาติชายน้อยชาวไร่อ้อยนะครับมนุษย์หินช่องเจ็ดสีสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับผม ครับ ครับ
อาจารย์ช่วงหลังอาจารย์ไม่ค่อยได้มาช่วยเลยใช่ไหม
ไม่ได้มาช่วยครับผมเปิดยิมที่สระบุรีครับ
เปิดยิมของตัวอยู่สระบุรีตรงนั้นก็มี
ครับผม ตรงนี้ก็มี
เพชรชาติชายชาวไร่
ครับ
อ้อยแล้วก็มีเจ้า
กับชายน้อยวรวุฒิ
ชายน้อยวรวุฒิ
ครับผม
ซ้อมอยู่ด้วยแล้วก็เปิดยิมให้นักเรียนออกกำลังกาย
ครับผม ออกกำลังกายแล้วก็ฟิตเนส
แต่วันนี้โชคดีมาเจออาจารย์อันนี้มาช่วยอาจารย์สุรัตน์
ครับผม ครับผมมาช่วยอาจารย์ที่ค่ายได้รับ
มาช่วยได้กี่วันอาจารย์
มาช่วยได้ เกือบ2 เดือนแล้วครับ
อ้าวอ๋อช่วงหลังมาช่วยตลอดเลยเหรอ
ครับช่วยตลอดครับ
เพราะว่ามวยที่ค่ายแกเยอะขึ้นด้วยใช่ไหมครับวันนี้อาจารย์จับเป้าใครบ้าง
ครับเยอะขึ้นแล้วตอนนั้นครับ ไอ้เสาโทกับไอ้ เสาโทกับฤทธิเดชครับ
ฤทธิเดช เสาโทเป็นไงบ้างอาจารย์
ครับก็เขาเก่งแล้วก็มีฝีมือครับมีฝีมือแล้วเก่ง
ที่เสริมให้วันนี้มีอะไรบ้าง
เขาก็มีจังหวะ เขาดีแล้วครับลูกก็ลูกหนักหน่วง
อ๋อเสริมลูกหนังหนงเข้าไป
ครับ
ดูเด็กคนนี้นี่เป็นยังไงบ้างอาจารย์
ครับก็อยู่ที่ร่างกายครับฝีมืออยู่แล้ว
มีฝีมืออยู่แล้ว
ที่
มีพรสวรรค์อยู่แล้ว
พรตอนนี้แล้วอยู่ที่การฟิตซ้อมให้ ให้ร่างกายดีก็สู้ได้หมด
เรื่องอาวุธมวยเป็นไงบ้าง
อาวุธดีครับอาวุธเท้าดีเท้าเร็ว
เท้าดีแต่ก็ความหนักก็อาจจะเพิ่มขึ้นหน่อยไอ้ตรงความหนักที่เพิ่มยังไงครับเล่นเวทหรือว่าเพิ่มลักษณะวิธีการออก
เท้าเร็ว ครับ ครับ เขาก็ดูร่างกายครับวิธีการออกให้เขาคมอยู่แล้วแต่ว่าต้องออกอาวุธให้เร็วและหนักกว่านี้ครับเน้นกว่านี้หน่อย
หนักกว่านี้เน้นกว่านี้
ครับผม ครับผม
นะครับ